สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พบกับคุณเดือน Channel อีกแล้วนะคะ คุณเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมวันนี้เพิ่มเติมก็คือ แป้งค่ะ แป้ง วันนี้Pa Duern จะมาพาไปทำขนมเค้กค่ะ ขนมเค้กของป้าเดือนก็คือ Bienenstich หรือว่าเค้กผึ้งต่อยนั่นเองนะคะ วันนี้ป้าเดือนอยากจะมาทำขนมเค้กให้ดูว่าหน้าตาของขนมเค้กที่ป้าเดือนทำเสร็จแล้วเนี่ยออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามป้าเดือนไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเดือนจะพาไปดูเครื่องผสมว่าจะใช้อะไรกันบ้างในการทำขนมเค้กแล้วหน้าตาเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง ไปค่ะ ตามป้าเดือนไปเลย ส่วนผสมทั้งหมดที่จะทำขนมเค้กในวันนี้ก็มีอยู่มีไข่5ลูกนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะเนี่ยเป็นไข่ไก่ค่ะ เพราะว่าไข่ไก่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ไม่ใช่สีเหมือนบ้านเราอะเนาะไม่ใช่สีครีมครีมเหมือนบ้านเราค่ะ แล้วนี่ก็เป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่ใช้200กรัมนะคะ แล้วก็แป้งค่ะ แป้งสาลีค่ะ200กรัมเหมือนกันนะคะ อันนี้ตัวแป้งเนี่ยเราจะใช้ส่วนผสมก็คือผงฟูค่ะ แล้วก็วานิลาน้ำตาลนะด้วยนะคะ1ห่อค่ะ ผงพุดดิ้งอีก1ซองนะคะ นี่คือผงพุดดิ้งค่ะมีผงพุดดิ้งด้วยนะคะ นี่ผงพุดดิ้ง1ซองค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะสำหรับไส้ของขนมเค้กนะคะ ก็จะมีวิปปิ้งครีม4กระป๋องนะคะ4กระป๋องกระป๋องละ200กรัมค่ะ นี่ค่ะป๋องละ200กรัมนะคะ ใช้4กระป๋องค่ะ เพื่อความแน่นของเรา พร้อมกับพาราไดซ์ครีมนะคะพาราไดซ์ครีมหรือว่าพาราดีสครีมของประเทศเยอรมันนะคะ ถ้าบ้านเราก็จะเรียกพาราไดซ์ครีมค่ะ จะใส่ไปด้วยกันเมื่อตอนที่เราทำไส้นะคะ ตกแต่งไปด้วยถั่วไอมอนด์ค่ะ ถั่วไอมอนด์สไลด์นะคะ แล้วก็ลูกราสเบอร์รี่เพื่อจะตกแต่งทั้งหน้านะคะ มาเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เครื่องผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะ แล้วมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกป้าเดือนก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ทั้ง5ลูกค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ พร้อมกับวานิลาน้ำตาล1ซองอะนะคะ วานิลาน้ำตาลค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นป้าเดือนก็จะตีเป็นเวลา8นาทีนะคะ ใช้ความสูงสุดเบอร์4เลยนะคะ ค่ะนี่ก็ครบ8นาทีแล้วนะคะเขาก็จะเนื้อเนียนเป็นครีมอย่างนี้เลยนะคะ แล้วจากนั้นป้าเดือนก็จะใส่แป้งลงไปเลยค่ะก่อนที่จะใส่แป้งลงไปนะคะป้าเดือนก็จะใส่ ผงพุดดิ้งลงไปก่อนค่ะ ใส่ลงไปในแป้งเลยนะคะ แล้วก็ ผงฟูค่ะผงฟูใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนต่างๆที่เราใส่ไปเมื่อกี้ให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ลงไปในแป้งในตัวครีมไข่นี่เลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละน้อยนะคะเพราะว่าถ้าใส่ลงไปเนี่ยเนื้อแป้งเขาจะแน่นแล้วก็จะไม่ขึ้นฟูค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปจนกว่าจะหมดนะคะ เราจะเริ่มความเร็วเข้ามาอีกนิดนึงแต่ตอนนี้เราจะยังไม่เร็วมากนะคะ ตอนนี้เราใช้แค่เบอร์2เพราะเราจะต้องตีแป้งค่ะ เมื่อแป้งหมดแล้วเราจะเพิ่มความเร็วเป็นเบอร์4นะคะ เมื่อเราใส่แป้งหมดแล้วเราก็จะเพิ่มความเร็วเป็นเบอร์4เลยนะคะปั่นต่อไปอีกเป็นเวลา5นาทีค่ะ ครบ5นาทีแล้วค่ะก็เอาออกได้เลยเนาะก็พอแค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่แบบฟอร์มกันเลยป้าเดือนจะใส่ฟอร์มวันนี้ ฟอร์มป้าเดือนจะใส่ฟอร์มใหญ่นะคะ28ค่ะความใหญ่ของเขา28เซนติเมตรค่ะเพราะ เขาจะมีฟอร์มเล็กด้วยนะคะ26เซนติเมตรแต่วันนี้ป้าเดือนจะใช้ฟอร์มใหญ่ค่ะ28เซนติเมตรค่ะฟอร์มป้าเดือนก็ทาครีมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ทาครีมเข้าไว้ข้างแบบข้างฟอร์มนะคะข้างแม่พิมพ์เนี่ยนะคะเพราะว่าเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เค้กติดกับพิมพ์ค่ะ เมื่อเวลาเขาสุกแล้วอะค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ และจากนั้นป้าเดือนก็จะเข้าเตาอบเลยนะคะเตาอบเนี่ยป้าเดือนก็เปิดความร้อนอุณหภูมิเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอุณหภูมิของ การฟักขนมเค้กเนี่ยการทำขนมเค้กการอบขนมเค้กเนี่ยนะคะก็จะใช้อยู่ประมาณ160 องศาค่ะเป็นเวลา30 นาทีนะคะใส่ไปเลยค่ะ และจากนั้นอีก30นาทีเรามาดูกันอีกทีนะคะ หลังจาก15นาทีผ่านไปเขาก็จะขึ้นฟูอย่างนี้เลยนะคะ แต่เขายังไม่สุกนะข้างในเขายังไม่สุกค่ะเราจึงต้องปล่อยเขาเอาไว้อีก15นาทีค่ะ ค่ะหลังจาก15นาทีผ่านไปเราก็มาดูกันนะคะว่าเขาโอเคหรือยัง ก่อนที่เราจะดูนะคะเราจะรู้ว่าเค้กเราสุกหรือยังแล้วก็คือต้องเอาไม้จิ้มไม่ใช่ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มลูกชิ้นนั่นแหละค่ะไม้จิ้มลูกชิ้นจิ้มดูก่อนนะคะว่านี่นะคะเมื่อเขาไม่ติดไม้แล้วก็เป็นอันว่าสุกแล้วค่ะ เราก็เอาออกมาเลยเนาะ เมื่อเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะเราก็จะใช้ผ้าคลุมเลยค่ะเพื่ออุณหภูมิเขาจะได้อยู่ตัวเราจะปล่อยเอาไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะเมื่อเขาเย็นแล้วเราถึงจะมาทำไส้กันค่ะ ป้าเดือนก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปตีเลยนะคะ วิปปิ้งครีมเนี่ย4กล่องนะคะ เริ่มตีเลยค่ะ เราจะตีให้ได้สูงสุด ของความเร็วเลยนะคะใส่น้ำตาลเข้าไปก่อน2ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อความหวานของไอ้วิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็ป้าเดือนจะช่วย ให้วิปปิ้งครีมเราแข็งตัวเร็วขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่ละลายเร็วนะคะอีก1ซองค่ะ เขาเรียกว่า Sahne Fest จากนั้นเพิ่มความเร็วเลยค่ะ วิปปิ้งครีมเราก็ตีมาได้ถึง5นาทีแล้วนะคะแล้วก็ตัดดูค่ะเดี๋ยวตัดแบบเนี้ยนี่เลยเห็นไหมคะเมื่อเป็นรอยตัดขาดอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะแล้วเราก็จะใส่พาราดีสครีมลงไปเลยค่ะ ผงครีมพาราไดซ์เนี่ยนะคะพาราดีสหรือว่าพาราไดซ์ครีมผงครีมเนี่ยนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตีต่อไปอีกนิดนึง แต่ไม่นั่นนะคะแค่เบอร์2พอค่ะ แค่คนให้เขาเข้ากันเท่านั้นนะคะ เค้กเนี่ยป้าเดือนจะตัดหน้าเขาเป็นชิ้นๆไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดไว้ก่อนเราไปตัดทีหลังเนี่ยเขาจะตัดยากเพราะว่าเนื้อเค้กเขาจะอ่อนแล้วนะคะก็เลยต้องทำไว้ก่อนค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะตัดกี่ชิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ทีนี้ป้าเดือนก็จะมาตกแต่งข้างๆนะคะ ค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าเดือนก็จะแต่งเลยนะคะด้วยราสเบอร์รี่ค่ะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะขนมเค้กป้าเดือนค่ะ ป้าเดือนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะ